โอเค ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้พบกับเมเปิลแบบเร่งด่วน เพิ่งมี patch ใหม่เข้ามา มีการ buff nerf skill แต่ละอาชีพกันก็ มีหลายอาชีพที่โดน buff nerf แต่ว่าไม่มีอาชีพผมแน่นอน อย่างที่บอกไปเกมนี้เลือกอาชีพอะไรก็ได้ฮะ เดี๋ยวมันก็ปรับ nerf เองอะไม่ต้องสนอะไรทั้งนั้น อยากเล่นอะไรก็เล่นฮะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาดูเมนูใหม่นะ นี่มีงอกเข้ามาหนึ่งเมนูอ่ะบ้านว่ะ ล่า monster เหนื่อยมาตลอดทั้งวัน เหนื่อยจนเดินไม่ไหวแล้ว จะมีที่ไหนพักผ่อนได้บ้างนะ นี่มันใบปลิวอะไรกัน 500,000 เมโซ่มีเบอร์โทร000เนี่ยจะโทรติดไหมเนี่ย บ้านที่อบอุ่นของฉันถึงจะไม่ใหญ่ แต่ว่าฉันตกแต่งให้มันดูดีได้นะ ราคา 500,000 เมโซ่ จัดไป ว้าว บ้านของคุณ คุณสามารถเข้าถึงฟังก์ชันต่างๆ เช่นสร้างบ้านตกแต่งร้านค้า มาดูมันด้วยกันเถอะ อันนี้ขยายบ้าน ดีไซน์ภายนอกตกแต่ง อันนี้เฟอร์นิเจอร์จัดวาง วางตัวละครของคุณเพื่อรับโคมคอยทุกวันหลังตอนเที่ยงคืน ตอน5 ทุ่มอะไรของเราอะซื้อเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ได้จากร้านค้าต้องใช้ home coin ก็คือรับจากไอ้พวกนั้นใช่ไหม โอเค แล้วมี quest ด้วย quest รายวัน คือแล้วความสำเร็จบ้านเหรอ เยี่ยมชมบ้านเพื่อนได้ด้วย ประเด็นคือเราเป็น solo player จะมีบ้านเพื่อนบ้านไหมเนี่ย อ่ะ สามารถดูรายละเอียดเฟอร์นิเจอร์ได้แคตตาล็อก อ่าฮะ กดฟังก์ชัน เปลี่ยนชื่อคำทักทายของบ้าน การเข้าถึงของบ้านได้ เอาละ สวัสดีชาว Maple Story ไม่มี Story Maple เฉยนะอันนี้ฉันชื่อเอมี่ ฉันจะเป็นไกด์บ้านให้เธอเอง ฉันจะเป็นไก่ในบ้านให้เธอเอง และนี่ก็คือบ้านของเธอ ถึงจะคับแคบไปหน่อยแต่มั่นใจได้เลยว่าอีกไม่นานเธอคงทำมันให้ดีขึ้น โอเค จัดการบ้านทางซ้าย จัดวางให้เรียบร้อย ไปลองดูสิ ลากหน้าจอทั้งหมด ไปดูพื้นที่ทั้งหมด อือฮึ มีแค่นี้ใช่ไหม อันนี้อะไรวะ นี่ใบอะไรวะ เฮ้ย เดินได้ด้วยว่ะ เฮ้ย เดินได้ด้วยว่ะ โคตรเจ๋ง นั่นน่ะ มีประตูหน้าบ้านด้วย อ่ะ ลองดู มาถึงแล้วก็ขยายเลยแล้วกันนะ ต้องมี 50 แต้มถึงจะขยายได้ ยืนยัน เรายังไม่มีแต้มตอนนี้ จัดวาง เรามีอะไรบ้าง เริ่มต้น เรามีเก้าอี้ให้1ตัว วางไป เก้าอี้วางแบบลอยฟ้าไม่ได้ ต้องวางที่พื้น อ่ะลองวางดูก่อน เอาวางเข้าไป มีแค่นี้เหรออันนี้อะไรอ่ะ กรอบรูป วางเข้าไป กรอบรูป Maple Story บ้านโคตรเหงาอะตอนนี้ อ่ะวางเข้าไป มีแค่นี้เหรอ ได้แต้มตกแต่งเพิ่ม10แต้ม แค่นี้เหรอ เฮ้ยเชี่ยกดผิดกดผิดเอาไม่ไม่ไม่ อ่ะไปจัดวางแล้วไปดูร้านค้าที่มีอะไรให้ช้อปปิ้งบ้าง คือมันใช้ได้ซื้ออ่ะเอ้ยมีตังค์ให้200ว่ะซื้ออะไรดีวะ ราคาเริ่มต้นที่200ว่ะ ตัวอย่างเฟอร์นิเจอร์อันนี้อะไรเห็ด โคตรโล่งโจ้งเลยผมว่าซื้อหน้าต่างก่อนดีไหมมันดูครับมันจะได้ดูไม่อึดอัด อันนี้400อ่ะ มีที่นอนด้วยโคตรเจ๋ง วันหนึ่งจะได้สักกี่เหรียญวะเนี่ย อ่ะลองซื้อไปก่อนแล้วหนึ่งอันแล้วกันผมอยากได้หน้าต่างมาตอนนี้ ไม่มีหน้าต่างไม่ได้มันรู้สึกว่ามัน ต้องมีหน้าต่างโอ้ยมีเมนูอื่นด้วย อันนี้ก็400อ่ะโอ้โหกว่าจะครบต้องใช้เวลากี่วันกี่ปีกี่เดือนซื้อใช้เพชรซื้อได้ไหม อันนี้500โอ้หน้าต่างแบบสุดหรู เก้าอี้แบบขาดครึ่ง มีเวลาจะส่งด้วยยันแค่ นี่เราถึงขั้นต้องมี Shopee ใน Shopee Lazada ใน Maple หรือไงเนี่ย อันนี้แหละ อะไรอะ seaside มันแปลว่าอะไรวะ แนวชายทะเลอย่างเงี้ยเหรอ โอ้โหป่ะ แพงชิบหายแต่ละอย่างเอ้ยอยากได้ตู้เย็นว่ะต้องมีแล้วต้องตู้เย็นนะเนี่ยตู้เย็น เอ้ยเราอยากได้เหรียญเนี่ย เหรียญมันใช้เงินซื้อได้ไหม เสียเวลาชิบหายอันนี้อะไรวะเนี่ย อันนี้มีปุ่มตกใจด้วยอันนี้ติดผนังเฉยๆเป็น trading card นะ อ๋อโอเค อื่นๆ เอ้ยมีบันไดขึ้นชั้นสองด้วยโอ้แพงจัด อ่ะ เดี๋ยวนะเมื่อกี้เรา สั่งเก้าอี้ ต้องมีเวลาด้วย6 ชั่วโมงถึงโอเคลาซาด้าต้องรอมันนะเนี่ย สังคมเพื่อนสนิท บ้านเพื่อนเราน่าจะเป็นคนเข้าเกมคนแรก ของวันนี้ บ้านคนอื่น เอ้ยมีคนสร้างเข้าก่อนเราเลยนะเนี่ย เอ้ยแวะมาเก็บตังค์บ้านเพื่อนได้ด้วยวะเอาแจ๋วดิ ไหนดูบ้านเอ็มโอ้โหบ้านอีนี่มันทำไมมันอลังการขนาดนี้วะเพิ่งจะเปิด เซิร์ฟเพิ่งเปิดได้20 นาที ทำไมตัวมันใหญ่จังเลย <laughs> ทำไมตัวมันใหญ่จังเลย บ้านเอมี่ตัวมันเริ่มโอ้ยกดผิดโอ้มันกดแล้วมันปิดเลยวะไม่ให้ตั้งตัวเลยอะไปดูสังคมใหม่ดิ คุณอ้วนนี่สร้างเร็วมาก มันใช้เดินปกติใช้จอยเดินปกติไม่ได้ต้องคลิกเดินนะเนี่ย ทำไมแค่บ้านไม่มี2ชั้นด้วย คุณอ้วนนี่ขายตังค์บ้านคุณอ้วนไม่ได้เหรอ โคตรใหญ่ ต้องขยายก่อนหรอมั้ง อ่ะกลับบ้านตัวเองก่อน บ้านเด็กกระต๊อบปะเนี่ย แคตตาล็อก มันยังล็อกอยู่อ่ะมันยังทำอะไรมากไม่ค่อยได้นะ ร้านเฟอร์นิเจอร์มันใช้เหรียญนี่ซื้ออะมีให้อีกมาเพิ่มอีก50เหรียญ คือมันเริ่มต้นที่200ประเด็นหลัก ราคาเริ่มต้นที่200แพงชิบหาย อ่ะประมาณนี้แล้วกันวันนี้มาเร็วไปเร็วมาลองให้ดูเฉยๆนะ นั่งได้ไหม มีแขกได้5คน ผู้ดูแลบ้าน มีอะไรอีกอะ ข้อความไม่จำเป็นอันนี้ปิดไป โคตรถูกตอนนี้เงินเราไม่มีอ่ะมันต้องเล่นหลายวันแน่เลยกว่าจะได้อลังการ กว่านี้ แล้วก็มีอะไรอีกนะ อันนี้แต้มต้องการเราต้องซับเราต้องวางอีกสักกี่ชิ้นน่ะ สัก4ชิ้นแล้วน่าจะไอ้นี่ได้นะต้องรอโต๊ะมาส่งอีก5ชั่วโมง บ้านเป็นสาธารณะยินดีต้อนรับ เพื่อนกิลอ๋อโอเคอันนี้คือตั้งบ้านให้คนอื่นมาเยี่ยมชมได้ปกติ แล้วไอ้ที่มันต้องเอาคนมาในบ้านมันเข้าปุ่มไหนวะเนี่ย นี่ไง มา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  เข้ามาเข้ามา เข้าตอนนี้ <laughs> ตอนนี้เข้าได้2คน ตอนนี้เราวางได้แค่2คนนะ บ้านโคตรแคบ เดินออกนอกบ้านยังไม่ได้ด้วย เอาละประมาณนี้แล้วกันนะเรื่องบ้าน